One News ตรงไปตรงมา
ในวันนี้สมาคมผู้ประกอบการเคเบิลทีวีทั่วประเทศก็ได้ยื่นหนังสืออุทธรณ์คำสั่งกสทช.นะครับที่ให้ออกอากาศด้วยการเรียงระบบช่องซึ่งมองว่าจะส่งผลกระทบต่อการออกอากาศที่กำลังดำเนินอยู่นะครับหากกสทช.ยังยืนยันในมติเดิมก็จะยื่นฟ้องศาลปกครองขอคุ้มครองชั่วคราวเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
การรวมตัวของผู้ประกอบการเคเบิลทีวีทั่วประเทศกว่า สามร้อย คนวันนี้ เพื่อเรียกร้องให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม หรือกสทช.ทบทวนมติการออกอากาศช่องทีวีดิจิทัล เรียงตามเลขช่อง นวมงคลคูสกุล ตัวแทนผู้ประกอบการเคเบิลทีวีมองว่าจะก่อให้เกิดผลกระทบกับรายการที่ออกอากาศในเคเบิลทีวีที่กำหนดผังไว้แล้วตั้งแต่ต้น บางรายการจะหายไปโดยเฉพาะรายการที่ซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศ นวมงคลบอกด้วยว่าที่ผ่านมาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.ไม่เคยรับฟังความเห็นจากผู้ประกอบการเคเบิลทีวี หนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้ผู้ประกอบการเคเบิลทีวีและดาวเทียมจะยื่นฟ้องศาลปกครองขอคุ้มครองชั่วคราวหากกสท.ไม่ยกเลิกประกาศเรียงเลขช่องตามแบบทีวีดิจิทัล
ก็ขอยกเลิกมติ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น บังคับให้เราออกช่องทีวีดิจิตอลยี่สิบสี่ช่อง เพราะเราไม่แน่ใจว่าในอนาคตท่านจะเพิ่มช่องมาหรือเปล่าถูกไหมครับ วันนี้มียี่สิบสี่ช่องท่านก็บอกแล้วว่าอาจจะเป็นสามสิบหกหรือสี่สิบแปด ผมถามว่าท่านรับประกันเราได้ไหมว่า ทีวีดิจิตอลของประเทศไทยนี้จะมีแค่นี้
คณะกรรมการกสท.มีคำสั่งเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาบังคับให้ผู้ให้บริการโครงข่ายเคเบิลทีวีต้องออกอากาศทีวีดิจิทัลทั้ง ยี่สิบสี่ ช่องเรียงตามลำดับช่องให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดกับผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลที่จ่ายเงินแข่งขันประมูลเลขช่อง แต่ปัจจุบันประชาชนเลือกรับชมทีวีดิจิทัลได้หลายแพลตฟอร์มโดยเฉพาะกล่องทีวีดาวเทียมมีมากถึงร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตรงกันข้ามกับกล่องทีวีดิจิทัลที่มีเพียงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ เท่านั้น
ก็มันเป็น must carry นะครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปควรจะได้ดูนะครับที่ทางทางห่างไกลนะครับที่เขาอาจจะยังไม่มีกล่องดิจิตอลหรืออะไรก็สามารถดูผ่านทางเคเบิลทีวีได้นะครับทางทางเราไม่ได้มี นโยบายที่จะ กลั่นแกล้งหรืออะไรกับทางผู้ประกอบการเคเบิลท้องถิ่นนะครับเราก็เพียงแต่ช่วยเหลือประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ
หากผู้ประกอบการเคเบิลทีวีฟ้องศาลปกครองจะเป็นคดีที่สองต่อจากบริษัทไทยทีวีจำกัดที่ได้ขอคืนใบอนุญาตทีวีดิจิทัลและถูกกสท.ยึดเงินแบงก์การันตีที่ยังไม่ชำระกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท น่าจับตามองว่าหลังการแก้ไขประกาศให้เคเบิลทีวีเรียงเลขช่องทีวีดิจิทัลแล้วรายต่อไปก็ถึงคราวโครงข่ายทีวีดาวเทียมที่ต้องออกอากาศเรียงตามเลขช่องเช่นเดียวกันด้วยหรือไม่ไม่เช่นนั้นผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลก็จะทักท้วงกสท.และอาจนำไปสู่การฟ้องศาลปกครองได้ด้วยเช่นกันกลายเป็นปัญหาเรื้อรังของทีวีดิจิทัลที่ดูน่าจะยืดเยื้อยาวนาน
One News ตรงไปตรงมา